สวัสดีจ้า วันนี้จะแกงไตปลา ใบมะกรูด ยำให้ยำหน่อย กลิ่นจะได้แตก ข่าตะไคร้ ไตปลา ต้มสัก 10 นาที ไตปลาเดือดสุกดีแล้ว เราก็มาช้อนพวกสมุนไพรออก ช้อนออกให้หมดเลย แล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงพี่ติ๊กซื้อ แล้วก็เอามาตำกะปิเพิ่ม น้ำพริกแกงไตปลาพี่ติ๊กมาใส่กะปิเพิ่ม น้ำล้างครก คนให้เข้ากัน คนให้พริกแกงละลาย ปิดฝารอเดือดสักแป๊บ ช้อนฟองออกสักหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ต้ม เม็ดขนุนต้ม ขนุนสุก พี่ติ๊กแกะแล้วก็เอาเม็ดขนุนต้ม ก็เลยวันนี้จะมาแกงไตปลาด้วย ใส่มะเขือกับถั่วฝักยาว ปิดฝารอผักสุก ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ ความเค็มเขามีแล้ว ไตปลาเขาเค็มอยู่แล้ว ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บสักหน่อย ชิม เยี่ยม แล้วก็ใส่ปลาทู แกะเอาแต่เนื้อปลาทูทอด เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด เป็นอันเสร็จ ข้าวสวยก็ได้ ขนมจีนก็ดี น้ำเยอะหน่อย เผื่อไว้กินขนมจีน เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆ มาจ้า มาจ้า ขนมเส้นก็ดี ข้าวสวยก็ได้